Fix IP Anywhere นะครับก็คือการแปลงอินเทอร์เน็ตธรรมดาให้เป็นอินเทอร์เน็ตแบบ Fix IP เบื้องต้นคุณก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ตามบ้านธรรมดาโดยทั่วไป หรืออาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตผ่านซิม สี่จี ห้าจี ก็ได้ ข้อดีหลักของ Fix IP Anywhere นะครับที่ลูกค้าใช้บริการโดยมากก็คือการเอาไปใช้รีโมทไปยังอุปกรณ์ต่างๆตัวอย่างการใช้งาน Fix IP Anywhere นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเอา Fix IP Anywhere ไปติดตั้งในรถ Ambulance การเอา Fix IP Anywhere ไปติดตั้งกับเครื่องจักรในโรงงานต่างๆ หรือการเอาไปติดตั้งในพื้นที่ที่ไม่มีสายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถใช้ Fix IP Anywhere เชื่อมต่อซิม สี่จี ห้าจี นะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะรีโมทไปยังอุปกรณ์ของเราได้ตลอดเวลาในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ พนักงานต้องทำงานจากที่บ้าน Fix IP Anywhere นะครับ ก็จะช่วยให้พนักงานรีโมทจากข้างนอกนะครับ เข้ามายัง พี ซี ของตัวเอง หรือเข้ามายังเซิร์ฟเวอร์ หรือเข้ามายัง เอ็น เอ เอส นะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปวุ่นวายเปลี่ยนอินเทอร์เน็ต หรือว่าเปลี่ยนแกนกลางระบบให้ยุ่งยากเลย บางคนนะครับก็ยังสับสนอีกนะครับว่า Fix IP Anywhere มันคือ Dynamic DNS หรือเปล่า มันไม่ใช่ Dynamic DNS นะครับ Dynamic DNS มันเป็นการ map ชื่อชื่อหนึ่งนะครับเข้ากับ Public IP ของคุณนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยปัญหาของ Dynamic DNS มีต่างๆ มากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางที ไอ เอส พี ก็ไม่แจก Public IP มาที่อุปกรณ์ของเรา หรือว่าบางที node node นั้นมันใช้ Dynamic DNS ไม่ได้ก็มีนะครับ โดยที่เหมือนกับ DNS มันไม่ไปอัปเดตทางฝั่งของอุปกรณ์สาขานะครับ หรือบางทีนะครับ Dynamic DNS มันไม่ไปอัปเดตที่ค่าของเซิร์ฟเวอร์ คุณก็จะไม่สามารถรีโมทไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ได้ เพราะว่าการ map ชื่อกับ IP เนี่ยมันไม่ลงตัวกัน ถ้าคุณมีงบประมาณพอนะครับ คุณก็ใช้อินเทอร์เน็ตแบบ Fix IP ไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะติดสัญญารายปีนะครับ หรือว่าใช้พวกสายสัญญา leased line ก็จะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ Fix IP นะครับ ซึ่งมีเสถียรภาพสูงนะครับ ใช้งานกับ ไอ เอส พี เจ้าไหนก็ได้ คุณก็ใช้บริการ Fix IP Anywhere ซึ่ง Fix IP Anywhere ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเสถียรภาพเพิ่มขึ้นอีกเป็นทวีคูณเลย ถ้าคุณติดตั้งหลังอุปกรณ์ Load Balance อย่างแรกเลยนะครับ เวลาที่คุณใช้บริการ Fix IP Anywhere เนี่ย คุณจะได้อุปกรณ์ สอง ตัวนะครับ ก็คือกล่องขาว แล้วก็ Public IP ซึ่งเปรียบเสมือนกับทรัพย์สินของคุณ มันเหมือนกับชื่อ domain name ของคุณนะครับ ทีนี้พอคุณได้กล่องขาวกับ Fix IP Anywhere แล้ว ให้คุณมองกล่องขาวนะครับ ว่ากล่องขาวเนี่ยเป็นสวิตช์จาก Data Center กล่องขาวเนี่ยมันคิดคำนวณอะไรไม่ได้เลย ตั้งค่าอะไรไม่ได้เลย จากนั้นเนี่ยให้คุณเอา Public IP ของเราเนี่ยที่ส่งให้กับทางคุณเอาไปใส่ค่าที่ตัวอุปกรณ์หรือว่าเราเตอร์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับ จากนั้นเอาอุปกรณ์ของคุณมาเสียบเข้ากับตัวกล่องขาว อุปกรณ์ของคุณก็จะสามารถรีโมทจากข้างนอกนะครับ เข้ามาใช้งานได้ตลอดเวลาผ่านบริการ Fix IP Anywhere ตัวนี้ อย่างแรกเลยก็คือลูกค้าต้องมีกล่องขาวก่อนนะครับ ซึ่งกล่องขาวนะครับ เราจะคิดค่าอุปกรณ์ครั้งแรกครั้งเดียว สองพัน บาท แล้วก็จะรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ค่าบริการ Fix IP Anywhere นะครับ เริ่มต้นที่เดือนละ เก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของตัว ยู เอส บี สี่ จี ลูกค้าสามารถที่จะซื้อกับทางเราก็ได้นะครับ ถ้าซื้อกับทางเราก็จะราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท อุปกรณ์จะรับประกัน หนึ่ง ปี แต่ถ้าลูกค้าจะไปซื้อ สี่ จี Router เองข้างนอกก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด สามารถใช้งานด้วยกันได้ครับ หากสนใจบริการ Fix IP Anywhere ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ